สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้มานั่งเล่นอยู่น้ำตกเนาะ อยู่ถ้ำโพธิสัตว์ โอ้ บรรยากาศดีครับ ลมเย็นดี น้ำตกเขาเฮ็ดเป็นขั้นเป็นขั้นไว้ ปลาหลายหลาย น้ำใสครับ จุดนี้ห้ามลงเล่นน้ำ ก็ให้ลงไปเล่นข้างล่าง บรรยากาศดีดี ลมพัดเย็นดีครับ ลมพัดเย็นดีมากๆ ห้ามลงเล่นน้ำตก ปลากับปลาโพดปลาโพ ปลาตะเพียนบ่ หลายครับ น้ำตก น้ำตก บรรยากาศดีดี น้ำตกน้อยก็งามอยู่เด้อล่ะ ข้อยมักมักน้ำตก จักว่าเป็นหยัง ข้อยว่ามันเย็นดี มันแตกต่างกับทะเลเนาะ แต่ว่าทะเลมันก็แบบกว้างใหญ่จั่งซี้แหม แต่ว่าในความชอบของข้อย ข้อยมักอิหยังที่มันเป็นน้ำตก เพราะว่ามันเย็น น้ำมันก็เย็น น้ำมันก็เย็น ลมพัดดีดี ปลาก็หลายคัก หม่องพุ้นจั่งงาม ตกธรรมชาติ จักน้ำมันมาแต่ไสเนาะ ปลาหลายหลายพี่น้องพุ้นล่ะ เอามือจุ่มมันสิกัดมือข้อยบ่ พุ้นล่ะ น้ำเย็นคัก ปลากับปลาโพด บรรยากาศดี น้ำตก ลมพัดเย็นสบายเลย น้ำตกสวยๆ จ้า น้ำตกน้อย โอ้ย ลมเย็นดีคัก ลมเย็นดีคัก ข้อยละมัก ปลาหลายคัก ปลาก็ปลาโพดปลาโพ ปลาก็ปลาโพด คลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ